สวัสดีครับสำหรับผู้ที่เข้าชม นะฮะในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ก็คือผมอาจารย์ณกรวัฒนกิจนะครับ เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรภูมิสารสนเทศศาสตร์สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของหน่วยการเรียนรู้นะครับ ที่เรียกว่าเป็นส่วนของข้อมูลเชิงพื้นที่และการทำแผนที่ด้วยโดรนนะครับฉะนั้นในส่วนของผมเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของข้อมูลเชิงพื้นที่ว่ามันคืออะไรนะครับเราอาจจะไม่คุ้นเคยกันนะครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับเข้าไปศึกษาอะไรนะครับมีการประยุกต์ใช้ในด้านใดบ้าง แล้วก็ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีในปัจจุบันที่ได้มาซึ่งข้อมูลเชิงพื้นที่นะครับ แล้วเราจะมาดูว่าอันแรกข้อมูลเชิงพื้นที่คืออะไรนะครับหน้าตาเป็นยังไงบ้างแล้วแสดงผ่านอะไร ข้อมูลเชิงพื้นที่ก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้อง หรือมีการระบุตำแหน่งบางอย่างของไม่ว่าจะเป็นสิ่งของปรากฏการณ์ต่างๆ ที่มองไม่เห็น เช่น ด้านลมฟ้าอากาศพายุอะไรพวกนี้เป็นต้นที่อยู่บนพื้นโลกหรืออยู่เหนือพื้นโลก นะครับ โดยที่มีการแสดงแบบง่ายสุดก็คือการแสดงบนแผนที่ นะครับฉะนั้นเราจะเห็นว่าข้อมูลเชิงพื้นที่เนี่ยเป็นข้อมูลที่เราพบเจอกันอยู่ทั่วไปในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ เช่น บ้านเลขที่อย่างนี้เราก็นับเป็นข้อมูลเชิงพื้นที่ได้ หรือเราอาจจะเอามาทำเป็นข้อมูลเชิงพื้นที่ได้ เช่น ถ้าเรารู้บ้านเลขที่ นะครับ เรารู้ว่าบ้านเลขที่นั้นอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนพิกัดอะไร เราก็จะสามารถเอาพิกัดตรงนั้นเนี่ยมาใส่ได้ ฉะนั้นยิ่งเรามีข้อมูลเชิงพื้นที่จำนวนมากนะครับ เราจะสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายทางมากนะครับ เราจะเห็นจาก การขนส่งในปัจจุบัน การติดตามพื้นที่ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูว่าการประยุกต์ใช้มีอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาข้อมูลเชิงพื้นที่เนี่ยมาแสดงในรูปแบบที่ทุกคนรู้จักกันนั่นคือแผนที่ ฉะนั้นแผนที่เป็นการจำลองลักษณะของพื้นผิวโลก โดยที่มีการย่ออัตราส่วนลงบน พื้นผิวอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นกระดาษ เราก็จะเอาข้อมูลเชิงพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมาแสดงลงบนแผนที่พวกนี้นะครับ ก็จะเห็นการกระจายตัวในเชิงพื้นที่ หรือการมากน้อยหนักเบาอะไรเกิดขึ้นได้ ระยะทางใกล้ไกลอยู่บนพื้นที่ได้นะครับที่ในปัจจุบันนี้เราก็จะไม่ได้จำกัดเฉพาะการที่เป็นแผนที่แบบแผ่นเท่านั้น นะครับ เรายังมีแผนที่ที่เป็นรูปแบบของออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ในหลาย ๆ รูปแบบอีกนะครับทีนี้ตัวข้อมูลเชิงพื้นที่เขาเอาไปทำอะไรกันบ้างนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ เรามี แนวคิดที่จะศึกษาในเรื่องของเอาข้อมูลเชิงพื้นที่เนี่ยไปใช้อยู่ประมาณ 5 ด้าน อันที่1นะครับทางด้านของตำแหน่งว่าจุดตรงนั้นหรือปรากฏการณ์นั้นเนี่ยอยู่ตำแหน่งใดบนโลก จุดของเราณปัจจุบันจุดของสถานที่ที่เรากำลังจะไปห่างกันขนาดไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราก็ต้องมีข้อมูลตำแหน่งนะครับเพื่อจะศึกษาว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งกระจายอยู่ที่ไหนบ้าง หรือ2นะครับลักษณะของสถานที่เพื่อจะดูว่าสถานที่นั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร เป็นภูเขาสูง เป็นพื้นที่ต่ำเป็น พื้นที่สิ่งปลูกสร้างเป็นพื้นที่การปลูกข้าวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นการดูลักษณะของสถานที่นั้นๆนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เพื่อใช้ในการวางแผนต่อไปในอนาคตได้ นะครับ3นะครับ human and environment interaction หรือว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะศึกษาว่าเมื่อมนุษย์เข้าไปกระทำหรือเข้าไปอาศัยอยู่ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับมีการทำการเกษตร มีการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ขึ้น พื้นที่นั้นมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงไปเป็นรูปแบบใดนะครับรวมถึงกลับกันสิ่งแวดล้อมนั้นมีผลอะไรกับมนุษย์บ้างด้วยเช่นเดียวกัน หรือในปัจจุบันนี้อาจจะมี การแตกแขนงออกไปเป็นเช่น การที่เรามาอาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะครับจะมีพื้นที่เสี่ยงต่อน้ำท่วมหรือเสี่ยงต่อภัยอะไรบ้างนะครับในพื้นที่ดินนี้เราจะสามารถปลูกอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันที่4นะครับเป็นการศึกษาเรื่องของการ movement เคลื่อนย้าย นะครับจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งจากพื้นที่หนึ่งไปอีกพื้นที่หนึ่ง มีปริมาณในการเคลื่อนย้ายขนาดไหน มีระยะทางใกล้ไกลอย่างไรนะอย่างที่เราเห็นใน Google Maps ในปัจจุบันนี้ แล้วก็อันสุดท้ายอันที่5นะครับก็คือการใช้ข้อมูลเชิงพื้นที่เนี่ยในการศึกษาเพื่อที่จะกำหนดขอบเขตของอะไรบางอย่าง ซึ่งขอบเขตนี้อาจจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ได้ เช่น ศึกษาว่าในชุมชนหนึ่งนะครับมีขอบเขตของแหล่งน้ำหรือมีตัวของแหล่งน้ำเนี่ยอยู่ในบริเวณใดบ้าง มีขอบเขตของหมู่บ้านมากน้อยขนาดไหนใกล้ชิดกับหมู่บ้านอะไรบ้าง ขอบเขตตำบล ขอบเขตอำเภอ ขอบเขตจังหวัดอย่างนี้เป็นต้น นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งขอบเขตของสิ่งปลูกสร้าง ขอบเขตของข้าว เช่นว่าอยากดูว่ามีข้าวปลูกอยู่ในชุมชนเนี่ยเป็นพื้นที่เท่าไหร่บ้างเงี้ยเราก็ต้องทำการหาขอบเขตพวกนี้ออกมานะครับ ซึ่งเราก็ต้องอาศัยข้อมูลเชิงพื้นที่เหล่านี้เนี่ยในการที่จะสรุปตัวเลขที่บ่งบอกถึงข้อมูลเหล่านี้ออกมาให้ได้ นะครับ ทีนี้ตัวอย่างของการประยุกต์ใช้ที่เราพบเจอในปัจจุบันนี้ หรืออาจจะเป็นบางด้านที่เรายังนึกไม่ถึงนะครับ เช่น การเดินทางเรามีจุด 2 จุด เราอยากจะรู้ว่าเราเดินทางจากไหนไปไหน อันนี้เราก็ถือเป็นข้อมูลเชิงพื้นที่อย่างหนึ่งก็คืออาศัยจุดตำแหน่งของ 2 จุดนะฮะหรืออาจจะมากกว่า 2 จุดก็ได้ นะครับ เราก็จะสามารถทราบได้ว่าการเดินทางของเราเนี่ยมันมีระยะทางใกล้ไกลขนาดไหนนะครับ ความเร็วในการเดินทางโดยประมาณเท่าไหร่ ถ้าเราใช้ชนิดรถคนละแบบ ใช้มอเตอร์ไซค์ใช้รถยนต์นะครับ เส้นทางในการเดินทางจะสามารถเปลี่ยนไปได้ ระยะทางและเวลาก็จะไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นการใช้ประโยชน์ของข้อมูลเชิงพื้นที่ หรือเราเอาข้อมูลภาพถ่ายมาทำเป็นแผนที่ระดับเล็กนะครับ เช่นแผนที่ในระดับหมู่บ้าน เพื่อที่จะดูว่าใครอยู่ตรงไหน บริเวณไหนเป็นน้ำบริเวณไหนเป็นอ่างเก็บน้ำบริเวณไหนปลูกข้าวปลูกอ้อย บริเวณไหนเป็นป่าชุมชนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เส้นทางเส้นไหนเชื่อมต่อกันบ้าง เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการทำแผนที่ระดับหมู่บ้าน เพื่อใช้ในการจัดการบริหารจัดการในเชิงพื้นที่เนี่ยได้ นอกจากนี้เราอาจจะยังมีเครื่องมือเพิ่มเติมนะที่จะทำให้เราสามารถใส่รายละเอียดเข้าไปในอย่างเช่นภาพตัวอย่างเนี้ยนะครับเราสามารถใส่รายละเอียดเข้าไปในสีต่างๆได้ว่าสีเหลืองคือบ้านประเภทไหน2ชั้นชั้นเดียวสามารถใส่รายละเอียดเข้าไปได้อีกว่ามีใครอยู่บ้างนะครับผู้ชายผู้หญิงจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้สามารถที่จะเพิ่มเติมเข้าไปได้เพื่อที่จะสามารถที่จะเรียกดูนะครับจากระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยได้โดยง่าย นอกจากนี้ยังมีการประยุกต์ใช้ข้อมูลเชิงพื้นที่นะครับในการคาดการณ์ผลผลิตเกษตรกรรมนะครับวันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะของในต่างประเทศนะครับที่มีการปลูกพืชนะครับแล้วก็จะมีการให้ปุ๋ยนะครับเราจะเห็นว่ามันมีสีเขียวกับสีแดงที่ไม่เท่ากันซึ่งสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าบริเวณใดเนี่ยมีความผิดปกติไปในกรณีที่เกษตรเรามีแปลงขนาดใหญ่ นะครับหรือในบริเวณพื้นที่กว้างนะครับโดยที่อาศัยข้อมูลจากโดรนนะครับในการบินเตี้ยๆเพื่อที่จะถ่ายติดตามพืชพันธุ์เกษตรเราก็จะสามารถดูได้ว่าบริเวณใดเนี่ยมีความผิดปกติของพืชพันธุ์เกิดขึ้นบ้างบริเวณนี้อาจจะเป็นสีเหลืองไปแล้วบริเวณนี้อาจจะยังเขียวอยู่อะไรอย่างนี้จะได้ไปดูแลได้ถูกตำแหน่งถูกเวลาเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันความเสียหายในกรณีของโรคระบาดในพืชได้นะครับหรือสามารถที่จะใช้ในการคาดการณ์ผลผลิตได้ว่าถ้าบริเวณปลูกเราขนาดนี้พืชเราสภาพเป็นอย่างนี้ผลผลิตที่ได้น่าจะเป็นผลผลิตประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะพอคาดการณ์ได้ว่า เราจะสามารถวางแผนได้ว่าถ้าผลผลิตเราเท่านี้การกำหนดราคาการคำนวณค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างต่อมาเราใช้ในการติดตามแจ้งเตือนหรือแม้แต่กำหนดพื้นที่เสี่ยงของภัยธรรมชาติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟป่าอุตุนิยมวิทยาภัยด้านอุตุนิยมวิทยาต่างๆเช่นน้ำท่วมภัยแล้งนะครับเราสามารถที่จะหาขอบเขตได้เราสามารถที่จะติดตามมันได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันกระจายไปทางไหนแล้วมันมีโอกาสที่จะมาถึงแถวพื้นที่เราหรือไม่โดยที่อาศัยข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมช่วยนะในการปฏิบัติงานเหล่านี้การติดตามการขนส่ง นะครับก็จะเป็นขยายจากเรื่องของการเดินทางมาเป็นเรื่องของการขนส่งในเชิงพาณิชย์นะครับเราสามารถที่จะหาได้ว่าตำแหน่งการส่งของเราเนี่ยเราส่งไปที่ไหนบ้างในประเทศสมมติเราส่งสินค้าอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าพอเราสร้างเป็นข้อมูลขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นว่าเรามีความถี่ในการส่งไปพื้นที่บริเวณไหนมากนะครับบริเวณไหนน้อยยังไม่สามารถกระจายไปถึงจุดไหนได้บ้างบางจุดเนี่ยมีการกระจายมากพอแล้วมีการขยายจุดการกระจายสินค้าไปยังที่อื่นๆได้อีก นะครับวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการขนส่ง หรือใช้เป็นแผนที่สำหรับการท่องเที่ยวนะครับสามารถที่จะวางตำแหน่งของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆลงบนแผนที่นะครับนักท่องเที่ยวมาถึงในพื้นที่ก็จะสามารถที่จะไปตามแผนที่ได้นะครับว่าควรจะต้องเดินทางไป ที่ใดก่อนหลัง นี่เป็นต้นแต่ละที่มีความโดดเด่นยังไงเราสามารถจะใส่ข้อมูลรายละเอียดบางอย่างลงไปในตัวแผนที่เนี่ยได้ เพื่อที่จะได้เห็นตัวเนื้อหาคร่าวๆนะครับว่าสถานที่แห่งนี้มีความเป็นมาเป็นยังไงนะครับมีความโดดเด่นอะไรนักท่องเที่ยวจะสามารถตัดสินใจได้ว่าควรจะไปหรือไม่ไปดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นใน ปัจจุบันนี้นะครับเรื่องโรคระบาดนะครับ เราก็ใช้ข้อมูลเชิงพื้นที่นะครับในการแสดงจำนวนของผู้ป่วยได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราเข้าไปในเว็บไซต์ หรือว่า search คำว่า COVID map อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาในลักษณะคล้ายๆกับที่โชว์อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะของจำนวนของผู้ป่วยบริเวณไหนมาก บริเวณไหนน้อย กระจายอยู่บนพื้นที่ใดบ้างของโลกใบนี้ หรือเราเอาข้อมูลอื่นๆที่ไม่ได้มีค่าพิกัด แต่เรารู้ตำแหน่งของมัน สามารถที่จะแปลงไอ้สิ่งที่เรารู้ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นค่าพิกัด แล้วก็เอามาหาความหนาแน่นของมัน อย่างเช่น พื้นที่เสี่ยงอาชญากรรม ถ้าเราเอาเหตุการณ์อาชญากรรมทั้งหลายเนี่ยสมมุติเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านค้าใดร้านค้าหนึ่งเรามาพอดไว้ เกิดซ้ำๆกันในบริเวณเดียวกัน เราก็เพิ่มจุดบริเวณนั้นไปเรื่อยเราก็จะพบว่าพื้นที่ในการเกิดอาชญากรรมบริเวณนั้นเนี่ยมีความหนาแน่นกว่าพื้นที่อื่นๆนะแสดงว่าพื้นที่นี้มีความเสี่ยงมาก เราจะต้องมีการเฝ้าระวังบางอย่างเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ เราจะจัดการมันยังไงนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นการใช้ประโยชน์ในเชิงพื้นที่นั่นคือข้อมูลเราเป็นจุดจริงนะครับ แต่สามารถสร้างให้มันแผ่ขยายออกเป็นลักษณะของแผนที่ในเชิงของความหนาแน่นของอะไรบางอย่างได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการประยุกต์ใช้อื่นๆอีกสารพัดในปัจจุบันนี้มีการเอามาใช้กับการค้าขายนะครับ ที่จะติดตามว่ามีใครผ่านเข้ามาในบริเวณขอบเขตร้านค้าเราบ้าง มีการเอาไปใช้ทางด้านเกษตรกรรมอื่นๆ เช่นหาว่าพื้นที่ดินบริเวณนี้เนี่ยมีความเหมาะสมในการเพาะปลูกขนาดไหนนะครับ มีการหาว่าพื้นที่บริเวณนี้มีปริมาณน้ำฝนเพียงพอหรือไม่ในการปลูกอะไรบางอย่าง ฉะนั้นเราจะเห็นว่าข้อมูลในเชิงพื้นที่เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาทำประโยชน์ หรือมีการประยุกต์ใช้ในด้านอื่นๆเนี่ยได้ค่อนข้างมากนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ไปในด้านไหน ถ้าเราเป็นหมู่บ้านระดับเล็กๆ เราสร้างแผนที่ระดับหมู่บ้านขึ้นมาเพื่อที่จะติดตามลูกบ้านเราได้ ติดตามการเกษตรภายในพื้นที่ได้นะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง น้ำไหลไฟดับเป็นอย่างไร เราก็สามารถทำได้ทั้งสิ้น ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะครับ เราก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่มีการนำมาใช้ในการได้มาหรือการบริหารจัดการข้อมูลในเชิงพื้นที่ในปัจจุบันนี้ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่เราใช้ในการจัดเก็บจัดการนะครับ ข้อมูลเชิงพื้นที่นะครับ จากที่เห็นการประยุกต์ใช้ที่ผ่านมาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 แล้วนะครับ ก็จะมาดูว่าเครื่องมือเทคโนโลยีสำคัญในด้านนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เครื่องมือสำคัญนะครับ หรือเทคโนโลยีสำคัญที่เราใช้ในงานนี้เนี่ย เราจะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งใน 3 ตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกรวมมันว่าเป็น Geoinformatics Technology ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ประกอบไปด้วยอันที่ 1 ก็คือระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับ หรือว่าชื่อย่อก็คือ GIS อันที่ 2 การรับรู้จากระยะไกลนะครับ หรือว่า Remote Sensing นะครับ ตัวย่อก็คือ RS ตัวที่ 3 นะครับ ระบบดาวเทียมนำทางสากล หรือว่า Global Navigation Satellite System นะครับ หรือว่า GNSS เราจะเรียก 3 เทคโนโลยีนี้ว่า 3S นะครับที่จะใช้ในการ ได้ข้อมูลถ่ายภาพจัดการข้อมูลข้อมูลตำแหน่งนะครับทำการวิเคราะห์ประมวลผลจนถึงการแสดงผลก็จะวนอยู่ใน 3 เทคโนโลยีนี้ เราจะมาดูอันที่ 1 GIS GIS เป็นกระบวนการเป็นระบบคอมพิวเตอร์ หรือว่าระบบสารสนเทศระบบหนึ่ง ก็คือระบบสารสนเทศปกติเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลธรรมดาเข้าไป นะครับแต่ของ GIS ก็คือเป็นข้อมูลในเชิงพื้นที่ คือมีตำแหน่งพิกัดอะไรบางอย่างเนี่ยใส่เข้าไปด้วย ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี การนำเข้าข้อมูล การวิเคราะห์ประมวลผล แล้วก็การแสดงผลผ่านทาง GIS ตัวนี้ ฉะนั้นลักษณะของ GIS หลักๆเราคืออะไรนะฮะแนวคิดก็คือการที่เราพยายามแยกวัตถุพื้นผิวบนโลกเนี่ยที่มันติดอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่างเช่น อาคารตั้งอยู่บนแผ่นดินข้างๆ มีแม่น้ำอยู่ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีถนนล้อมรอบอะไรอย่างนี้เนี่ย เราพยายามแยกมันออกจากกันให้เป็นชั้นข้อมูลซะนะครับ เช่น ชั้นข้อมูลของอาคารอย่างเดียวนะครับ ชั้นข้อมูลของแม่น้ำอย่างเดียว ชั้นข้อมูลของถนนอย่างเดียวนะครับ แยกออกจากกัน ฉะนั้นในการแยกออกจากกันนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เห็นความเชื่อมโยงกันของข้อมูลได้นะครับ หรือเรารู้ได้ว่าแต่ละชั้นข้อมูลเนี่ยมันตั้งอยู่บนอะไรบ้าง อย่างเช่น เรามีพื้นที่การเกษตร แล้วเราก็มีข้อมูลดินอีกชุดหนึ่งแยกออกจากกัน ตัวข้อมูลดินเนี่ยเรารู้ว่าดินในแต่ละบริเวณเนี่ยมันมีค่าเป็นกรดเป็นด่างยังไง มันมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ เราเอาพืชพันธุ์ไปทับเข้าไปแล้วเราก็จะพบว่าพืชพันธุ์ชนิดใดบ้างอยู่บนดินที่ดี พืชพันธุ์ในบริเวณใดอยู่บนดินที่ไม่ดีเป็นต้น ฉะนั้นแล้วเมื่อเราเอาข้อมูลซ้อนทับกันเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นรายละเอียดของมันได้มากขึ้นนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ที่เกิดขึ้น เช่นว่าเฮ้ยพืชบริเวณนี้เนี่ยให้ผลผลิตไม่เท่ากับบริเวณอื่นเลยเฮ้ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากน้ำไหมหรือมันเกิดชั้นข้อมูลดิน หรือมันเกิดจากอะไรกันแน่ ซึ่งคอนเซปต์หลักของ GIS ในการแยกข้อมูลออกมาเนี่ยนะครับเราแบ่งออกเป็นข้อมูล 2 ส่วนที่อยู่ในระบบ GIS นะครับอันหนึ่งคือข้อมูลรูปภาพ ข้อมูลรูปภาพคืออะไร เช่น ข้อมูลเส้น ข้อมูลจุด นะครับแล้วก็ข้อมูลที่เป็นขอบเขตต่างๆ อันนี้เราถือเป็นข้อมูลรูปภาพหรือเป็นข้อมูลกราฟิก อีกส่วนหนึ่งคือเป็นข้อมูลส่วนบรรยาย เพื่อที่จะบอกว่าไอ้รูปภาพนั้นนะคืออะไรนะครับ อย่างเช่นผมมีแผนที่ฉบับหนึ่งนะครับ มีเส้น อย่างเช่นทางขวามือนี้นะมีเส้นสีน้ำเงิน นะครับมีเส้นสีเขียว อันนี้ก็คือเป็นส่วนของข้อมูลภาพ ถ้าผมจะใช้มันนะครับ ผมต้องบอกมันด้วยนะครับว่า ในระบบเนี่ยไอ้เส้นสีเขียวเนี่ยคืออะไร เส้นสีน้ำเงินเนี่ยคืออะไร นะครับ เส้นสีน้ำเงินอาจจะเป็นคือถนน 2 เลน เส้นสีเขียวอาจจะเป็นถนน 4 เลน 8 เลนนี้เป็นต้น จากนั้นมันก็เชื่อมกันอยู่ในลักษณะของรูปภาพกับตารางนะครับ เมื่อเราเลือกในรูปภาพนั้นก็จะปรากฏรายละเอียดของข้อมูลในตารางนั้นๆขึ้นมา จะรู้ได้ว่าถนนนี้เป็นเส้นอะไรนะครับ บ้านเลขที่นี้มีใครเป็นเจ้าของนะครับ บริเวณนี้เพาะปลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นเราก็จะสามารถเรียกดูข้อมูลได้ เราจะสามารถคำนวณตัวเลขต่างๆ ได้ ถ้าเรามีโดยใช้ระบบ GIS เราสามารถที่จะทำเป็นการแสดงผลข้อมูลในรูปแบบต่างๆนะครับ เป็น Data Visualize ในเชิงของตำแหน่งขึ้นมานะครับ อย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของพื้นที่ที่เสียหายจากการเกษตรเป็นจำนวนเท่านี้ พื้นที่น้ำท่วมจำนวนเท่านี้ ปริมาณข้าวที่ปลูกได้จำนวนเท่านี้ แต่ถามว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหน เราไม่รู้นะแต่ถ้าเราใช้ข้อมูลทางด้าน GIS เนี่ยนะครับหรือใช้เครื่องมือ GIS เนี่ยในการตรวจสอบเนี่ยนะครับร่วมกับข้อมูลเชิงพื้นที่อื่นๆเนี่ยเราจะสามารถสรุปได้ว่าผลการปลูกข้าวนะครับผลผลิตเนี่ยมากอยู่ในบริเวณใดอำเภอใดตำบลใด ถึงขนาดหมู่บ้านไหนเลยก็ได้ถ้าเกิดข้อมูลเราละเอียดพอ บริเวณใดบ้างที่มีผู้ป่วยโควิดเยอะ บริเวณใดบ้างที่มีผู้ป่วยกำลังขอความช่วยเหลืออยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็สามารถทำเป็นรูปแบบของที่เราเรียกว่า data visualization นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่เห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้ ก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงปริมาณนะครับแล้วก็การกระจายในเชิงพื้นที่ได้ด้วยต่อมาเทคโนโลยีที่2นะครับก็คือการรับรู้จากระยะไกลนะครับหรือภาษาอังกฤษก็คือ remote sensing ถ้าแปลมันตรงตัวเลยเนี่ยมันก็คือการที่เราได้ข้อมูลหรือรู้ข้อมูลนะครับโดยที่ไม่ต้องไปสัมผัสมัน ซึ่งในที่นี้อธิบายให้ง่ายกว่าเดิมอีกก็คือภาพถ่ายที่เราถ่ายรูปมาก็คือเราไม่ต้องเดินไปแตะมันนะเราก็รู้ได้ว่าตรงนั้นเป็นต้นไม้นะ ตรงนี้เป็นตึกนะ ตรงนี้เป็นบ้านนะนี่ในเชิงของเทคโนโลยีเชิงพื้นที่นะครับ เราก็เอามาใช้ประโยชน์ในการติดตามพื้นที่ในพื้นที่ที่มันค่อนข้างกว้างนะครับ อย่างเช่น เราต้องการรู้ว่าขอบเขตของพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยนะครับ กระจายอยู่ในบริเวณใดบ้างในจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเราเอาคนไปเดินสำรวจเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่มันก็จะใช้เงินจำนวนมหาศาลนะในการจ้างคน แล้วกว่าจะสำรวจได้รอบน้ำอาจจะวิ่งไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้ ฉะนั้นถ้าเรามีข้อมูลที่เห็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งในบริเวณกว้างได้เนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการติดตามสถานการณ์สาธารณภัย หรือติดตามเรื่องอื่น ๆ ได้อีกนะครับ ทีนี้ข้อมูลพวกนี้เราเอามาจากไหนนะครับ เราแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือการถ่ายภาพพื้นที่จากอวกาศนะครับ หรือจากดาวเทียมนะครับ แล้วก็การถ่ายภาพผ่านทางอากาศนะครับ หรือว่าเป็นเครื่องบิน หรือว่าในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นโดรนขนาดเล็ก นี่สองอันนี้ต่างกันยังไง ส่วนที่เราใช้ในการถ่ายภาพถ่ายทางอวกาศเนี่ยหรือว่าจากดาวเทียมเนี่ยเราจะได้พื้นที่ที่กว้างมากๆ ตั้งแต่ในระดับตำบลอำเภอจังหวัดไปจนถึงระดับภูมิภาคเลย เราจะได้ข้อมูลที่กว้างกว่าในข้อมูลที่เป็นแบบภาพถ่ายทางอากาศนะครับ ที่จะได้ข้อมูลที่เล็กลงนะครับขอบเขตเล็กลง แต่ถามว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันคืออะไร การถ่ายภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยเราจะทำให้ได้ข้อมูลที่ละเอียดกว่านะครับตัวภาพถ่ายที่ได้จากดาวเทียม ที่ตัวอย่างในการใช้งานเนี่ยอย่างเช่นว่าเรามีพื้นที่พื้นที่หนึ่งในหมู่บ้านเรา แต่ละคนปลูกพืชไม่เหมือนกันเลยนะครับ บางคนปลูกข้าว บางคนปลูกอ้อย บางคนปลูกมันสำปะหลังนะครับบางคนปลูกผักอย่างนี้เป็นต้น เราต้องการจะรู้ว่าเฮ้ยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง แล้วมีพื้นที่ไหนยังเป็นพื้นที่ว่างอยู่บ้างแนวที่ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้ เราก็จะใช้เทคโนโลยีตัวนี้นะครับในการที่จะช่วยในการมองให้เห็นภาพในภาพรวมของพื้นที่ขึ้นมา ฉะนั้นมันก็จะบินขึ้นไปแล้วก็ถ่ายภาพลงมา เราก็จะได้เห็นเป็นกรอบพื้นที่มาจากทางอากาศนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอาคนเข้าไปสำรวจเลยว่าเฮ้ยแปลงนี้เป็นอ้อยนะ แปลงนี้เป็นข้าวนะ แปลงนี้เป็นมันนะ นะครับ ตรงนี้เป็นที่ว่างที่ยังไม่มีใครทำอะไร นะครับ เราก็จะสามารถที่จะ สำรวจตรงนี้ได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ ตัวของการรับรู้จากระยะไกลเองเนี่ยมันมีการรับรู้ในช่วงคลื่นที่มากกว่าที่ตาเรามองเห็นนะครับ ตาเรามองเห็น ของรอบๆตัวเป็นสีสันต่างๆเนี่ยได้จากช่วงคลื่นอยู่3ช่วงคลื่น ก็คือช่วงคลื่นสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงิน ทีนี้ถามว่าช่วงคลื่นที่มันมาจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีมากกว่านั้นอีก เกินจากช่วงคลื่นที่มันยาวกว่าที่ตามองเห็นได้อีก แต่เราเนี่ยไม่สามารถสัมผัสได้ นะครับ หรือมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เห็น แต่เราสามารถทำให้เซ็นเซอร์ของตัวดาวเทียมหรือโดรนเนี่ยมองเห็นได้ นะครับ ทีนี้ตัวช่วงคลื่นที่มันเกินกว่าตามองเห็นได้เนี่ยมันช่วยอะไร มันช่วยให้สามารถที่จะตรวจสอบนะครับสุขภาพของพืชพันธุ์ได้ นะครับว่าขณะนี้เนี่ยยังคงความเขียวอยู่ เริ่มเหี่ยวแล้ว ตรวจสอบแหล่งน้ำได้ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ดินชื้นเฉยๆนะ หรือจริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่แหล่งน้ำนะครับ ตรวจสอบขอบเขตของน้ำท่วมได้ ตรวจสอบขอบเขตของพื้นที่ที่ถูกเผากำลังเผา หรือเผาไปแล้วได้นะครับ โดยใช้ช่วงคลื่นที่ตามองไม่เห็นเหล่านี้มาช่วยนะครับในการติดตามพื้นที่เหล่านี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็จะใช้เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมาช่วยในการติดตามนะฮะในต่างประเทศเนี่ยก็มีการเอาโดรนเนี่ยบินถ่ายพื้นที่การเกษตรนะครับเพื่อที่จะดูว่าบริเวณไหนเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ ฉะนั้นถ้ามันปกติเท่ากันหมด ภาพที่เราเห็นก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมด ฉะนั้นบริเวณใดที่มีสีผิดปกติไปแสดงว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติและเราจะสามารถเข้าไปดูแลมันเฉพาะเจาะจงได้ ช่วยจำกัดความเสียหายในกรณีที่เกิดมีศัตรูพืชขึ้นได้ ช่วยบำรุงเฉพาะจุดได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินบำรุงไปทั้งหมดอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเซ็นเซอร์พวกนี้นอกจากบนดาวเทียมที่มีอยู่แล้วเนี่ยเรามีการเพิ่มเข้าไปในตัวโดรนเนี่ยได้ ทีนี้พอเพิ่มเข้าไปในโดรนเกิดอะไรขึ้น เราสามารถที่จะใช้ในการติดตามพื้นที่ขนาดเล็กได้ อย่างเช่นนาข้าวเราเนี่ย ดูจากดาวเทียมเนี่ยไม่เห็นเลยเห็นเป็นแปลงเล็กนิดเดียว นะครับแต่ถ้าเราใช้โดรนเนี่ยเราจะสามารถเห็นนาข้าวของเราเต็มๆความละเอียดสูงมาก ดูได้เลยว่าต้นข้าวบริเวณไหนล้มไม่ล้ม สามารถที่จะเอาช่วงคลื่นที่ตามองไม่เห็นเนี่ยมาช่วยในการติดตามได้ว่าเฮ้ยบริเวณใดเราใส่ปุ๋ยน้อยเจริญเติบโตผิดปกติ หรือบริเวณนั้นดินผิดปกติ ดินเค็มขึ้นมา หรือบริเวณไหนบริเวณรอบๆข้างแปลงของเราเนี่ยมีการโดนแมลงศัตรูพืชเข้าไปกัดกินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถติดตามได้ นอกจากนี้เราจะสามารถติดตามการเจริญเติบโตของมันได้อีก ว่าเราเริ่มปลูกวันนี้อีก 10 วันเป็นยังไง นะครับ 12 วันเป็นยังไง 15 วันเป็นยังไง เรานึกอยากจะออกมาถ่ายภาพตอนไหนเราก็สามารถติดตามพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการพื้นที่ได้ดีขึ้น สามารถคาดการณ์ผลผลิตได้ รู้ว่าบริเวณใดต้องเข้าไปดูแลเป็นพิเศษ และปัจจุบันนี้นะครับ เริ่มมีบริษัททางด้านการเกษตรแล้วเนี่ยใช้โดรนไปช่วยในการพ่นปุ๋ย หรือพ่นสารบำรุงบางอย่างให้กับพืชนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเดินเข้าไปพ่นเองนะครับ เอายาสารเคมีเนี่ยใส่เข้าไปในตัวโดรนนะครับ แล้วมันก็จะบินขึ้นไป แล้วมันก็จะพ่นนะครับ ทีนี้เป็นประโยชน์อะไร เป็นประโยชน์ในกรณีที่ อย่างเช่นบริเวณพื้นที่เรามีพื้นที่ใหญ่มาก เราต้องใช้คนแบกเข้าไปนะครับ มีโอกาสที่จะก่อความเสียหายกับพืชที่มันไม่เป็นอะไรเนี่ยได้ นะแต่ถ้าเราใช้โดรนปุ๊บเราบินเข้าไปถึงเลยนะครับ หรือ ในพื้นที่ที่ปลูกเป็นพืชสวน ต้นไม้สูงๆนะครับ คนขึ้นไปฉีดลำบาก มีเป็นพืชพันธุ์ที่ให้ผลซึ่งจะต้องมีดอกออกก่อน เช่นมะม่วงหรือลำไยอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เราก็สามารถที่จะส่งโดรนขึ้นไป นะครับ แล้วก็พ่นยาหรือพ่นสารบำรุงอะไรบางอย่าง หรือพ่นน้ำก็ตามเนี่ยออกมาจากบริเวณที่สูงกว่าที่คนจะเข้าถึงได้ นะครับใช้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในการทำงานนะซึ่งใน ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดในส่วนของโดรนเนี่ยเฉพาะเจาะจงไปในหน่วยการเรียนรู้ถัดไป ครับและเทคโนโลยีสุดท้ายนะครับที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนี้นะครับนั่นก็คือ GNSS นะครับหรือว่าเมื่อก่อนที่เราเรียกกันว่า GPS นี่แหละนะครับระบบดาวเทียมนำหนตรงนี้เนี่ยเป็นระบบที่เชื่อว่าตอนนี้ในมือถือของทุกคนเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นสมาร์ทโฟน จะต้องมีระบบนี้ฝังอยู่นะครับที่เมื่อก่อนเราเรียกว่า GPS นะครับแต่ว่า GPS เนี่ยจริงๆแล้วเป็นชื่อเรียกของชุดของดาวเทียมนำทางหรือนำหนเนี่ยนะครับของสหรัฐอเมริกา ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย เรามีหลายพื้นที่มากขึ้นนะครับเช่นเรามีของรัสเซีย เรามีของจีนนะครับเรามีของสหภาพยุโรปนะครับและประเทศอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือญี่ปุ่น ฉะนั้นเขาก็เลยใช้ประโยชน์จากระบบดาวเทียมที่เป็นแบบเดียวกันเนี่ยนะครับมาประมวลผลร่วมกัน นะครับแล้วก็เรียกชื่อมันใหม่ว่าเป็น GNSS การประยุกต์ใช้หลักของเราก็คือการนำทาง ทุกท่านน่าจะเคยใช้ Google Map นะครับในการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วก็เลือกจุดว่าเราจะเดินทางไปจุดนี้นะครับเราใช้เวลาเท่าไหร่นะครับซึ่งการใช้ประโยชน์อย่างง่ายของมันก็คือนี่แหละครับการนำทางนะครับหรืออาจจะมีการนำไปติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆ เช่น ปัจจุบันนี้มีเอาไปติดเป็นเหมือนกับเป็นพวงกุญแจนะครับใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือติดไว้ในปลอกคอของสัตว์เลี้ยงนะครับติดไว้ที่นาฬิกาของลูกที่เป็นเด็กเล็กๆ คุณก็จะสามารถติดตามได้ว่าเฮ้ยสุนัขเราเนี่ยวิ่งหนีไปทางไหนแล้ว หรือลูกเราเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีๆออกนอกโรงเรียนมาออกนอกพื้นที่ที่เรากั้นอาณาเขตไว้ นะครับมันก็จะแจ้งเตือนมา ก็จะเป็นการใช้ประโยชน์นะครับของเครื่องมือที่เราเรียกว่าเป็น GNSS ตัวนี้ได้ นะครับทั้งหมดที่ผ่านมานะครับทั้ง 3 เรื่องนะครับเทคโนโลยีสำคัญและเครื่องมือเนี่ยนะครับก็จะเป็น ส่วนที่สำคัญของ การบริหารจัดการข้อมูลในเชิงพื้นที่นะครับ และรวมถึงการแสดงผลด้วย นะครับฉะนั้นแอปพลิเคชันต่างๆที่เกิดขึ้นข้อมูลเชิงพื้นที่ที่เราเห็นใน Google Map ที่ได้มานะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 3 เทคโนโลยีนี้ทั้งหมดนะครับ ร่วมกันทั้งหมด ซึ่งถัดจากนี้นะครับก็จะเป็นการเจาะลึกไปที่ เรื่องของเทคโนโลยีทางด้าน Remote Sensing นะครับ โดยที่เน้นไปที่เรื่องของโดรนนะครับ หรือการถ่ายภาพทางอากาศโดยอากาศยานไร้คนขับเป็นหลัก นะครับ เราก็จะไปดูว่าเรามีขั้นตอน ตั้งแต่การเริ่มบินเลยเป็นยังไง วางแผนการบินยังไง รวมถึงการประมวลผลเป็นอย่างไรบ้างสำหรับส่วนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ